คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณวันนี้จะเป็นสูตรการคำนวณหลักหน่วยล่างขุมทรัพย์ สิบสาม งวดนะคะ เป็นสูตรที่เดินมาจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วจะเป็นขุมทรัพย์ สิบสอง งวดนะคะ งวดที่แล้วสูตรนี้เราคำนวณเลขเด่นได้เลข สอง สาม แปด นะคะ ผลการออกรางวัลออก สอง สอง นะคะ สองตัวล่างก็เข้ามาที่เลขสองค่ะเราก็จะนำสูตรนี้มาคำนวณกันต่อนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก่อนที่เราจะมาคำนวณสูตรนี้เรามาดูสถิติย้อนหลังทั้ง สิบสาม งวดก่อนนะคะ สถิติย้อนหลังทั้ง สิบสาม งวดของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้จะเริ่มเดินงวดแรก งวดที่ออก สามสี่ศูนย์สามแปดแปด นะคะ และ สอง ตัวล่างออก แปดห้า นะคะ โดยก็จะใช้หลักหน่วยนะคะ บวก สิบ ล่าง บวก สิบ หน้าครั้งที่หนึ่ง สอง ครั้ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกบวก สาม บวก หนึ่ง บวก ห้า นะคะ แปด บวก แปด ได้ สิบหก ค่ะ สิบหก บวก สี่ ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ บวก สี่ ได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวก เจ็ด ได้ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวก เก้า ได้ สี่สิบ นะคะ เราก็จะได้เลข สี่สิบ เราก็จะนำเฉพาะเลขศูนย์ตัวท้ายนะคะ เลขหน้าเราจะไม่เอานะคะ นำศูนย์มาบวก สาม ได้ สาม สาม บวก หนึ่ง ได้ สี่ สี่ บวก ห้า ได้ เก้า ค่ะ เราก็จะได้เลขเด่นมาคือเลข สาม สี่ เก้า นะคะ ผลการออกรางวัล สอง ตัวล่างของงวดนี้นะคะ สอง ตัวล่างออก ห้า เก้า นะคะ หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขเก้าค่ะ งวดที่สองที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้ ห้า หก หนึ่ง ค่ะ ผลการออกรางวัล สอง ตัวล่างออก หนึ่ง ห้า ค่ะ หลักหน่วยเข้าที่เลขห้านะคะ งวดที่สามที่สูตรนี้เดินค่ะ แปด เก้า สี่ นะคะ คำนวณได้ผลการออกรางวัล สอง ตัวล่างออก เจ็ด เก้า ก็เข้าที่เลขเก้านะคะ หลักหน่วย งวดที่สี่นะคะ สอง สาม แปด นะคะ คำนวณได้ผลการออกรางวัล สอง ตัวล่างออก สาม สอง เลขสองเข้าที่หลักหน่วยล่างค่ะ งวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้ ห้า หก หนึ่ง นะคะ ผลการออกรางวัล สอง ตัวล่างออก แปด หนึ่ง นะคะ เข้าที่เลขหนึ่งนะคะ งวดที่หกค่ะงวดที่หกที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้หกเจ็ดสองนะคะสองตัวล่างออกเก้าเจ็ดหลักหน่วยเข้าที่เลขเจ็ดค่ะ งวดที่เจ็ดนะคะ ห้าหกหนึ่งค่ะสองตัวล่างออกแปดหนึ่งนะคะ ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะคะ งวดที่แปด คำนวณได้สองสามแปดค่ะสองตัวล่างออกหกแปดก็เข้าที่เลขแปดนะคะ งวดที่เก้าที่สูตรนี้เดินนะคะหกเจ็ดสองนะคะเลขที่เราคำนวณได้ สองตัวล่างออกศูนย์หกนะคะเข้าที่เลขหก งวดที่สิบนะคะงวดที่สิบ แปดเก้าสี่นะคะคำนวณได้สองตัวล่างออกเก้าสี่ค่ะก็เข้าที่เลขสี่นะคะ งวดที่สิบเอ็ดที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้เจ็ดแปดสามนะคะสองตัวล่างออกเก้าแปดค่ะเข้าที่เลขแปด งวดที่สิบสองนะคะที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้เจ็ดแปดสามค่ะสองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ดนะคะเข้าที่เลขเจ็ดนะคะหลักหน่วยล่างและงวดล่าสุดนะคะงวดที่สิบสามนะคะที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้สองสามแปดนะคะ ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสอง สองก็เข้ามาที่เลขสองนะคะนี่ก็คือสถิติทั้งสิบสามงวดของสูตรนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาคำนวณสูตรนี้นะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกสามงวดปัจจุบันนะคะ ใช้หลักหน่วยบวกสิบล่างบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งค่ะ ห้าบวกสองบวกสามบวกสามบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ค่ะ ทวนนะคะห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่เราจะนำเฉพาะเลขสี่ตัวท้ายนี่นะคะมาบวกกับเลขคงที่สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดค่ะแปดบวกห้าได้สิบสาม เลขเด่นของเรานะคะสูตรคำนวณเลขเด่นของเราสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ คำนวณได้เลขเจ็ด แปด สามนะคะเจ็ดแปดสาม เลขเด่นตัวไหนจะมาเราก็ต้องมารอลุ้นผลกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะถ้าแอดมินนำเลขดับนะคะสูตรเลขดับล่างสองสูตรนำมาตัดนะคะเลขดับสูตรที่หนึ่งแอดมินคำนวณได้เลขสามนะคะสูตรที่สองคำนวณได้เลขหกเราจะนำเลขสามมาตัดดับนะคะ มันก็จะเหลือเลขเด่นอยู่สองตัวนะคะ เราก็จะได้เลขเด่นเหลือสองเลขนะคะเลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะในหลักหน่วยล่างนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางค่ะที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ